ค่ะเพื่อนๆคะวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องการเปลี่ยนแปลงของด้านสุขภาพแล้วก็ร่างกายของผู้หญิงในวัยทองนะคะ เดี๋ยวจะค่อยๆเล่าให้เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาให้เพื่อนๆได้คิดตามนะคะว่าเอ๊ะผู้หญิงในวัยทองมักจะเกิดอะไรขึ้นได้บ้างนะคะแล้วมีภาวะเสี่ยงอะไรบ้างที่มักจะเกิดขึ้นในคนที่เป็นวัยทองนะคะค่ะวัยทองโดยทั่วไปนะคะสามในสี่ของผู้หญิงที่อยู่ในภาวะวัยทองนะคะพบว่าตัวเองจะมีอาการร้อนวูบวาบนะคะมีเหงื่อออกในช่วงกลางคืนนะคะหรือบางคนนอนหลับไปแล้วนะคะก็จะรู้สึกว่าเหงื่อออกถึงขั้นแบบจะต้องสะดุ้งตื่นในช่วงกลางคืนนะคะตรงจุดนี้ก็จะทำให้คุณภาพการนอนหลับของเขานะคะอาจจะลดน้อยลงกว่าเดิมนะคะหรือบางคนนะคะพบว่าตัวเองตื่นเช้ากว่าปกตินะคะอาจจะเป็นเนื่องจากว่านอนหลับไปแล้วมีภาวะร้อนวูบวาบเหงื่อออกในช่วงเช้าตรู่นะคะก็ทำให้ตื่นเช้ากว่าปกตินะคะเมื่อคนเรานะคะอดหลับอดนอนหรือนอนหลับพักผ่อนไม่ค่อยจะเพียงพอนะคะสิ่งที่ตามมาก็คือว่าอาจจะทำให้ท่านรู้สึกว่าอ่อนแอเมื่อยล้านะคะรู้สึกว่าร่างกายไม่ค่อยจะเฟรชชี่นะคะทุกคนพอไม่ค่อยจะเฟรชชี่แล้วอารมณ์ก็จะตามมานะคะอารมณ์ก็จะรู้สึกว่าแปรปรวนค่ะทุกคน และ หากใครมีคู่นะคะคู่นอนของท่านก็อาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไมช่วงนี้เธอไม่มีความรู้สึกเกี่ยวกับอารมณ์ทางทางเพศอะเหมือนกับตอนสมัยเธอยังเป็นสาวๆล่ะเออผู้หญิงเองก็จะบอกว่าก็ฉันน่ะรู้สึกว่าภาวะ มันมีอะไรแห้งๆรู้สึกว่าคันในช่องคลอดอะเออตรงจุดนี้ผู้หญิงวัยทองนะคะจะมีช่องคลอดที่ค่อนข้างจะแห้งกว่าในวัยอื่นนะคะไม่ค่อยจะมีความชุ่มชื้นบริเวณตรงช่องคลอดนะคะเวลามีเพศสัมพันธ์ก็อาจจะเกิดการอักเสบได้ง่ายส่วนอารมณ์ทางเพศก็จะไม่เหมือนในวัยหนุ่มสาวแล้วนะคะทุกคนวัยทองนะคะจะเสี่ยงต่อภาวะทางด้านกระดูกด้วยนะคะโดยเฉพาะกระดูกพรุนนะคะ ตรงจุดนี้นะคะหากเพื่อนๆพี่ๆหรือมีคุณแม่คุณน้าคุณอาของท่านเข้าสู่ภาวะที่ประมาณเลขสามนำหน้าหรือประมาณเลขสี่เลขห้านะคะสามารถ ทักคุยใต้โปรไฟล์ของเภสัชเอ็มได้เลยนะคะ ก็จะมีภาวะเกี่ยวกับกระดูกพรุนได้ง่ายนะคะแล้วก็มี ปัจจัยเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดได้ง่ายด้วยนะคะยังไงก็ทักปรึกษากันเข้ามาได้นะคะยินดีและเต็มใจให้บริการเพื่อนๆพี่ๆทุกคนค่ะขอบคุณมากนะคะ